หาปลาครับหาปลา
เทียนมาแล้วเทียน
เย้ เอ๊ะ
นี่คือเทียนครับ
หลุดอีกแล้ว สวัสดีครับสวัสดี
อันนี้ของแท้ครับของแท้
ชาว YouTube
ของแท้
โอ้ยเบ็ดล่าเลยว่ะ
ถือไปถือไปผู้ใดได้
อันนี้ของแท้ครับของแท้
เบ็ดล่าเลยว่ะเบ็ดเบ็ดงอเลย
เย้เบิ้งบุญน่ะบุญน่ะเย้
เบ็ดมันงอ
<laughs> ว่าน่ะเออ เฮ้ยเฮ้ยหลุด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  <laughs> ไอ้บ่ได้
นั่น
มันงอ
โอ้ตัวใหญ่อู้บ่
อู้
ตัวใหญ่ว่ะ
ขึ้นตัวใหญ่แห้ง
เบ็ดมันงอ
เอาขึ้นไปหน้าเครื่องเลยนะขึ้นไป
เรียบร้อยหนึ่งครับ
อู้ตัวใหญ่สิไอ้อู้
<laughs>
เอาขึ้นไปเทิงไปเสียบเมียเทิงคือเอาขึ้นไปเอาไปไปพุ่นไป
เหยื่อยังอยู่
เสร็จอีกหนึ่งครับ
เหยื่อเก่า เหยื่อเก่าเลย
<laughs> เสร็จอีกหนึ่งครับฝั่งนู้น บ้า <laughs> มันมัน จุ่มจุ่มจุ่ม จุ่มจุ่มจุ่มแล้วก็ยก
กินเล็กกว่า
บูหลุด
เดี๋ยวเอาเบ็ดมา
เมียเหมือน
ที่ล่าง
<laughs>
เอาขึ้นมาพี่เองวะ
ปื้อโตไงไอ้โชว์กันหน่อยโชว์โชว์ นี่
มวนยังมาอยากมาเฮ็ดไอ้สิมันมวนดี
โอ้เขาแต่ไงกูตัวนี้
มวนมวน
อาหารเย็นครับอาหารเย็นครับ
เดี๋ยว มาพี่น้องจับ
ยังไงเขาเอาแก้ม
กับแก้ม
จับดีเด้อ สิไปมัน
มันบ่ต่อดอกพามือนี่นั่น
เออ
ที่รีว่า
<laughs>
ว่าจับ
เมีย
ตบบังหูมันเลย
ไว้เนียน
ตัวหูนก่อน
เออแล้วก็นั่งห้องไห้
<laughs> มือเจ้าไม่ได้ขับดอกรถ
แล้วแห่งเลยนั่งห้องไห้เลยล่ะ
เขาเรียกแก
กูเสียตัวใหญ่ตัวแหลกไหม ไอ้ฉีกเดียวมันหยาบดีว่ะ
บางทีมันสิจือมันถือกินเห็นจะมาเต็มเลย
บ่แล้ว
อาหารหมักเนาะ
ของชอบมันเลย
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
ชอบของชอบของครอบครัว
มาอีกแล้วครับท่าน
ไปอีกแล้วครับ ส่งไปประกวดสาม เรียบร้อยหรือไม่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เอาวิชาไปสิดีเอาเออ
เดี๋ยวประหยัดเด้อขี้เดียนอยู่
มิด
จะใส่หลายเด้อขี้เดียนนี่
โอ้เรียบร้อยลุด หมากเบ็ดว่าดีบ่ เรียบร้อยครับเรียบร้อย เออ
พูดอ่ะ
โอ้นี่ตัวใหญ่
เนี่ย เนี่ยเหลือน้อยเดียว
ลุ้นลุ้นลุ้น ว่าตัวนี้คือโดนเด้ อู้เสร็จสอง <laughs> โอ้บุญอ่ะสองมือครับสองมือ เอายกไปยกไป
จะเข้าให้ได้ไหมเดี๋ยวมันสิอิ่มก่อน
อิ่มก่อน
เดี๋ยวเนี่ยให้เดี๋ยวมันสิตักเอา
โอ้หมุนบนดิตักเอาบนไหนไว้ก็นั่นนั่นทกเบ็ดอีก
แม่น
มันบ่ได้รุ่นมันบ่แซ่บ
มันบ่แซ่บ
ตักได้เทื่อเดียวแค่นั้นล่ะตื่น
อู้ยหมด
เนี่ยมันกินเนี่ยหมดว่ะ
หลายตัวอยู่
มันต่อตีเนาะ
อืม
อู้ยหยอด
ตัวนี้คือกินเลิกเถอะวะ
แพ้เขาแล้วฟังผล ได้ตัวเดียวหนึ่ง แพ้แล้ว
เวลาไปข่อยว่างอยู่ เจ้าไปเลย
โห มันก็แต่แม่สิมาวาโนหานบาท
บ่เฮียยังบ่
ยังอยู่ครับ
ยังก็มาย้อนเลย
โอ้ยท่านเบ็ดหัก
เอาไหมสิเด
ตัวใหญ่
ของอีหลี
หัก
อืม นี่ดิเบ็ดผู้ใดนี่
เดี๋ยวมัน ตีนกันมานี่
นี่แม่เบ็ดอันนี้แม่มีเงียอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเบ็ดตัวนี้หัก
นี่แม่ตัวนี้มีเงียอยู่นี่ เอามันพัน
โอ้ตัวไอใส่ไว้หันเด้อ
มันพันมันพัน
หน่อยด้วย
<laughs> แพ้แพ้เขาแล้วล่ะ <laughs>
หน่อยด้วย
ผู้หนึ่งหายแล้ว โอ้โหเบิ่งในยกยกยกช่วยเลย
ตัวหน่อยเลย
<laughs> อันนั้นปล่อยแล้ว บุญมีการยกโชว์ไว้ ปูน
ผมกัน
ผู้ชนะเฮ็ดจังไดก็คือ
แม่น
<laughs>
เฮียนเราวัดจังซี่ล่ะ
อู้เบิ่งเบิ่งตัวปลาเพิ่นนะ
เฮ็ดสุดยอดดีเนาะ
ได้ตัวปลาน่ะ
เดี๋ยวมาสุดยอดอีหลีว่ะ เฮ้ย
เอื้อวิบัติประการแล้ว
วัด รถดำ
อืม
อายุ
อยู่ ไปเลยครับไปแล้วเกือบกลับเกือบกลับ
อืมออกไปยังเด็ด
ได้ไหมได้ไหม
จอดที่ไหน
แพ้แล้ว อืม เอาสองคนนั่น
ลองซิ
โอ้ตีตากันตลอด
<laughs>
ตีตากันซะ ยังมันบ่บ่ปวดหรอก แต่ว่ายังมันบ่ปวดดอก
บ่ได้ขับได้รถ <laughs>
มือขั้นขาเสีย
อู้ แน่ใส่ลงไป บ่ได้
บ่ได้ก็เอา
โอ้ยเหงื่อเบิดจ่อย
โอ้มื้อนี้ผู้แพ้สองคนแล้วบัดทีนี้ อือ
เบ็ดบุคมบ่กินตั้งสามเทื่อสี่เทื่อบ่ติด
พุ่นน่ะผู้ชนะเฮ็ดจั่งใดก็คือ บ่คือดอก
บ่ติดว่ะ
บ่คือดอกฟังกัน
นี่นะมา
บ่ได้ดอกแพ้แล้ว
หลาย
โยนโยนขึ้นมาก็ได้ครับ
จับไหม ลงไปขั้นขา
อู้ตัวปลา ตัวใหญ่ บ่ได้เป็นพระเอกกับเขาเลยเสียแดง จบเลย แพ้แล้ว บ่แม่นหน้าที่หาหน้าที่พ่อครัว อู้ อู้ หลุด
เงียบเงียบ
หมดแล้วบ่
เม็ดแล้วบ่เนี่ยนะ
นี่
เสียบหัวอาหารเลย
โอ้อันนี้มีเหยื่ออยู่ตัวนี้
อืมตรง
มีอยู่
มันบ่ติดติ
ขาลงไป บอกกำลังเสียเมื่อกี้นี่
แล้วบ่ผ่าน
ผ่านเลย
ขาขี่ขาลงไป
<laughs> ผู้แพ้แหมเพิ่นเซาเพิ่นยอมรับแหมแต่ผู้หนึ่งบ่บ่ยอมรับแหม <laughs>
ไป เงี้ยมันหน่อยบ่
บู
ปลานิ่นปลานิ่น มันบ่ได้บ่ได้กินน้ำ
โอ้
ปล่อยมันหลดหน่อยแห้งหลด
เขาเอาปลาดุก
เงี้ยครับเดี๋ยวอาหารบ่
เนี่ยยังตัว นี่ตัวนี้ นี่ นี่ เดี๋ยวตัวนี้เขาโค้ง
เอาเอาขึ้นมาหน่อยปิดเดี๋ยวปิดคลิปให้เลยทันใดมาตัวนี้
เฮ้ย
บู
ไอ้เนี่ย
แก้มืออ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยหลุด
เฮ้ยไอ้เนี่ย
อยู่หันตัวหัน เนี่ยดินเดียวเดียวอยู่เนี่ย
ปาดโลด
โอ้แล้วได้ปิดคลิปไปดีบู ตัวจะไทย
มันล่างเบ็ดมันล่าง
หมดแล้วครับ
ว่างั้นก็เก่าเป็นสนิม
มีอยู่
ใช่ใช่ใช่พระเอกเอ้ย
ของแท้ของแท้
อยู่ใจกูเลย
ปิดคลิปแล้วนี่ตัวใหญ่บ๊ายบายครับนะ
เอาอยู่เอาอยู่
เงียบหมดแล้ว
มีน้อยเยอะมันกินมันก่อน เอาเดี๋ยวจะบัง